โอ้ยร้อนมาก ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะปังหวานเหรอ
บางกว่า
อืม ร้อนมาก
ไอ้นี่มันถูก สองพันหนึ่งแต่วันนั้นสองพันสี่
อันนี้ดูหรือยัง
อันนี้สองพันหนึ่งก็เหมือนในนั้นที่เดินไปแล้ว
แล้วแล้วแม่บอก บอกแม่ว่าไง บอกแม่หรือยัง เอาแม่ว่าไง
ก็เอาเดี๋ยวให้มาสู่เข้ามาเอาไป
อืม ที่รักก็สั่งดิ เดี๋ยวเมียสั่งมาให้ เมื่อเช้านี้แม่ก็มาแย่งเมียนอน
นะ <laughs> บอกแล้วเห็นไหมที่จะจำแต่คิดว่ามันอย่างนี้มันปีสาขาเดียวกัน